สวัสดีครับพบกับช่าง เค ดี ไอ วาย อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา สาธิตการถอดตะปู เผื่อใครที่เจอปัญหาอยู่เวลา ใช้งานไม้นะ ตอกตะปูแล้วพอเวลารื้อถอนเสร็จจะถอดไม้ออกจากตะปูแล้วเจอปัญหาถอดตะปูยากวันนี้ก็จะมาสาธิตการถอดตะปูให้ดูครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับก็จะเป็นการยิงเข้าตรงๆปกติสิ่งที่เราอุปกรณ์ก่อนอื่นต้องแนะนำอุปกรณ์ก่อนที่เราจะต้องใช้ก็คือหนึ่งค้อนค้อนที่เราใช้ตอกตะปูปกติ สองเป็นชะแลง สามหัวไม้ และสี่เครื่องมือที่ผม ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองก็คือเป็นเหล็กเอาไว้สำหรับงัดตะปูที่เราพับ เพราะตะปูบางตัวเนี่ยเราจะตอกพับพับประมาณนี้ เนี่ย แล้วเวลาจะเอาขึ้นมันใช้ค้อนมันลำบาก บางตัวน่ะเขายิงจนมิดเลยเขายิงจนเรียบแบบนี้เลยผมก็เลยต้องต้องอ่าประดิษฐ์ทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไปงัด นี่ พองัดให้มันง้างขึ้นมาได้ก็ใช้ค้อน ดัด ขึ้นมา นี่ เสร็จแล้วก็ตอกออกตรงๆเลยตอกสวนออก นี่ตะปูก็จะผุดขึ้นมาพอผุดขึ้นมาเสร็จ ก็ ใช้หัวไม้รอง อันนี้จะสาธิตการถอดกับค้อนก่อนนี่ ออกแล้ว ง่ายๆตัดออก อันนี้ก็จะเป็นในกรณีเดียว ก็คือการยิงตรงๆแต่ตะปูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ก็จะดัดก่อน ไปใช้ค้อน งัดดัดให้มันตรง มันจะได้เวลายิงออกมันจะได้ยิงออกง่ายๆ แล้วก็ตอกสวนออกเหมือนเดิม ตอกพยายามตอกให้ตรง นี่ตะปูก็จะลอยออกมาตะปูก็จะผุดออกมาแบบนี้
อืมเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วก็ถอด นี่ หัวไม้นี่สำคัญนะครับหัวไม้เนี่ยต้องใช้รองเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนี้
หัวไม้ หัวไม้รองค้อนเนี่ยที่ต้องใช้เพราะว่ามันทำให้เรามีแรงที่จะงัด คือตัวช่วย
เนี่ย
แต่นี่อีกตัวหนึ่ง วิทยาศาสตร์ที่การถอดจากชะแลง การที่ใช้หัวไม้เช่นเดียวกัน ใช้ชะแลงสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็งัด แนะนำการถอดจากชะแลงควรใช้ตะปูที่แบบสี่นิ้วขึ้น แต่ถ้าต่ำกว่าสี่นิ้วลงมาก็สามารถใช้ค้อนถอดปกติได้ครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ